การสร้างชุดคำถาม ในหัวข้อนี้นะครับ คือการสร้างชุดคำถามในโหมดคลังคำถามครับ ให้อาจารย์ติ๊กตรงนี้ครับ ชุดคำถามขึ้นมานะครับ และเลือกที่คลังคำถามครับ พออาจารย์เลือกคลังคำถามนะครับ อาจารย์เลือกที่การสร้างคำถามตรงนี้ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชั้นปีปีการศึกษาและตัวเลือกวิชาครับ อาจารย์ถ้าอาจารย์ตรงนี้ครับ ยังไม่มีการสร้างขึ้นมานะครับ เนี่ยพออาจารย์เลือกตรงนี้ฮะ คือการที่เราสร้างในการตั้งค่านะครับ ถ้าอาจารย์ยังไม่สร้างนะครับ ให้กลับไปดูที่คลิป การแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ นี่ฮะ ก็จะขึ้นนะครับ ตัวเลือกชั้นปีที่เราเคยได้สร้างไว้นะฮะ อย่างตัวนี้ตัวอย่างที่ผมสร้างไว้นะครับ นี่ฮะ พอติ๊กเลือกมานะครับ ชั้นปีนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเลือกที่ศึกษาปีที่1นะฮะ ต่อไปนะครับ ปีการศึกษาก็เลือกตรงนี้ฮะ ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็เลือก 2516 นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ ตัวเลือกวิชาครับ ตอนนี้ผมเลือกคณิตศาสตร์นะครับ พอทั้งหมดติ๊กเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาติ๊กตรงด้านล่างครับ ถัดไป ต่อไปนะครับ เป็นการเหมือนให้อาจารย์สร้างโจทย์ขึ้นมานะครับ ตรงหัวข้อตรงนี้ครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมแนะนำก็คือว่าให้อาจารย์นะครับ สร้างนะครับ เป็นโจทย์ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วน คำอธิบายอะไรอาจารย์สามารถ เพิ่มข้างล่างนะครับ ตรงช่องตัวอักษรนะครับ เพราะตรงนี้โจทย์เนี่ยอาจารย์สามารถใส่ได้100ตัวอักษรครับ อาจารย์สามารถเพิ่มภาพที่เหมือนกันครับ โดยการติ๊กตรงรูปภาพตรงเพิ่มภาพตรงนี้ฮะ อาจารย์ก็เลือกนะครับ แฟ้ม ภาพคือภาพที่อยู่ใน เครื่องแท็บเล็ตของอาจารย์นั่นเองครับ ผมก็เลือกไฟล์ตัวนี้นะฮะ เลือกโฟลเดอร์เลือกไฟล์ตัวนี้นะครับ ภาพก็ขึ้นมาอาจารย์สามารถกดลบและเปลี่ยนรูปภาพได้นะครับ ตรงปุ่มข้างๆนะฮะ ต่อไปนะครับ ตัวเลือกคำถามครับ ตัวเลือกคำถามอาจารย์สามารถที่จะเลือกได้นะครับ พอติ๊กตรงนี้แล้วครับ จะมีเลือกวิธีการตอบนะครับ ว่าจะเอา อัตนัย6ตัวเลือก จริงๆ อัตนัยตัวนี้ เป็นกขคงจอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ แต่ว่านะครับ ถ้าเป็นเราจะเรียกว่าเป็นปรนัยนะครับ ตรงนี้ โปรแกรมอาจจะบั๊กที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเลือกประเภทถูกผิดก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็นอัตนัยตัวเลือกก่อนนะครับ อัตนัยตัวเลือกนะครับ ก็จะบอกว่าอาจจะแสดงนะครับว่ามีข้อ A กับข้อ B นะครับ ก็คือมี2ข้อให้เลือก อาจารย์สามารถเพิ่มได้ครับ กดเพิ่มตัวเลือกครับ เพิ่มได้ 6 ตัวเลือกเลยครับ A ถึง F เลยนะฮะ แต่อาจารย์ก็สามารถที่จะลบได้นะครับโดยการติ๊กตรงนี้ฮะ สีแดงๆนี่ครับ ลบออกนี่ผมลบออก 2 ตัวนะครับ พอผมลบออกแล้วก็เอาเลือกแค่ 4 ตัวเลือกนะครับ A ถึง D นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้อาจารย์กรอกนะครับคำตอบอาจจะเป็นคำตอบที่ผิดหรือคำตอบที่ถูกใส่ใน4ช่องนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็สามารถติ๊กหลังคำตอบที่ถูกได้ครับ อาจารย์สามารถเลือกข้อถูกได้ข้อเดียวนะครับ พอติ๊กนะครับอาจารย์ก็ติ๊กที่เสร็จสิ้นครับ นี่ครับ ก็จะมีคำถามหนึ่งข้อที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมานะครับ อาจารย์จะต้องสร้างชุดคำถามตรงนี้สร้างได้ทีละข้อครับ และสามารถเริ่มถามนักเรียนได้เนี่ยเริ่มส่งคำถามนักเรียนได้ทีละข้อครับ ไม่สามารถที่จะตั้งเป็น 10 ข้อ 20 ข้อ 30 ข้อได้นะครับ